สวัสดีครับผมบ่าวจักรนะครับวันนี้ เราจะมี EP รถแรงในตำนานนะครับ เป็นรถกระเทย ที่ว่าทุกคน ต้องรู้จักนะครับยุค 90 นะฮะ เรา เอามานี่ เครื่องยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
โอเค
ดูกันรุ่นไหน นี่นะครับเป็น Nova RS Super ตัวนี้มันจะเป็นโช้คเดียวนะครับ มีดิสหน้าดิสหลัง นี่โช้คเดียวดิสหน้าดิสหลังคอนฮอนด้านะฮะ เราลองจูงไปสตาร์ทนู้นสตาร์ทติดนะ มันจะแรงจะขี่ได้ไหม เสียลวด เก่า
โอ้
ฮะ การขับใหม่ <laughs> คันนี้มลภาวะเป็นพิษนะฮะ
<laughs> มลภาวะเป็นพิษ <laughs> โอ้
มาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
มลภาวะเป็นพิษ
เราจะลองขี่ดูว่าขี่ได้ เครื่องเสียง เสียงนิ่ม นิ่มมากเลย เดี๋ยวจะไปจูนคาบูใหม่น่าจะ
คันนี้หนักกว่าคันนี้อีก ควันเยอะ
ไม่ได้สตาร์ทนานรถนี้จอด ก็รู้สึกว่าจอดตั้งแต่ปี 43นะคันเนี้ย เนี่ยขุดมันขึ้นมาขี่นะจอดตั้งแต่ปี 43 นับดูกี่ปี
อืม
43 44 45 46 47 49 51 จอด 10 กว่าปีอ่ะ เพิ่ง ขุดขึ้นมาขี่ ขี่
จะเบรกอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
น้ำมันหมดแล้ว
มันได้เติมแล้ว
อ่า โอ้ โอ้มาแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ควันกลบ กลับมาแล้ว <laughs> ควัน ควันกลบ <laughs> ควันกลบ
ต้องไปขึ้นสีลวดใหม่สีลวดรวม
ไฟเลี้ยวติดไหม เปิดไฟเลี้ยวสิติดไหม
ติด
ไฟเลี้ยวติด แตรดังไหมแตรดังไหม <laughs> แตร
มันไม่มีแบต
แตรดับแล้ว
ไม่มีแบต
ไฟเลี้ยวติด
ได้สูงไปตาม
เออไฟติดด้วย ไฟเลี้ยวติด มลพิษ มลพิษ
แล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนสองใส่สองทีใหม่ ใส่น้ำมันเครื่อง
ควันกลบ
ใส่สีลวดใหม่ขี่ได้เลย นี่รถแรงรถแรง
เออทำไมเบรกเป็นอย่างนี้ล่ะ
เนี่ย ดิดหน้าดิดหลังนะครับรุ่นนี้ นี่แล้วจุดมันก็แรงนะ ขุดขึ้นมาขี่ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวจักษ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ